สวัสดีครับ วันนี้พี่ช่างเบ็นจะมาพูดเรื่องการแก้ไขสัญญานะครับ เกือบทุกๆโครงการเมื่อดำเนินการก่อสร้างไปได้สักระยะหนึ่ง มันมักจะเจอปัญหา ซึ่งจะนำไปสู่การที่จะต้องแก้ไขสัญญานะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านั้นก็ได้แก่เวลาเราทำงานแล้วบางส่วนเมื่อทำการก่อสร้างไปทางผู้ว่าจ้างเห็นว่างานที่ทำมันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือการใช้งานของทางผู้ว่าจ้างหรือทางเจ้าของโครงการ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขรูปแบบ สอง ก็คือในส่วนของสภาพแวดล้อมหรือข้อมูลต่างๆที่เมื่อเข้ามาในโครงการแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น เมื่อเข้ามาทำงานแล้วพบข้อมูลเพิ่มเติมทางธรณีวิทยาที่จะต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเสาเข็มฐานรากหรือรูปแบบโครงสร้างให้เหมาะสมกับงานทางด้านวิศวกรรม หรืออาจจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปตั้งแต่การออกแบบไว้เมื่อ ห้า ปี สิบ ปีก่อน แล้วพอมาทำจริง สภาพแวดล้อมมันมีการเปลี่ยนไปแล้ว สภาพภูมิประเทศมันมีการเปลี่ยนไป ก็จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขรูปแบบให้เหมาะสมกับสภาพทางธรณีวิทยาหรือสภาพภูมิประเทศ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบย่อมมีผลกระทบต่อเรื่องของราคาแล้วก็งวดงาน เพราะฉะนั้นยังจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขหรือปรับในส่วนของงบประมาณแล้วก็งวดงาน แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากระยะเวลาก็อาจจะได้รับผลกระทบและจำเป็นที่จะต้องมาตกลงหรือปรับในเรื่องของระยะเวลาการทำงานให้เหมาะสมกับรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงและงบประมาณที่เปลี่ยนแปลงนั้นด้วย
แล้วก็มาเริ่มต้นนะครับโดยการทำตารางการแก้ไขสัญญา เริ่มต้นโดยการทำตารางในส่วนที่หนึ่ง ซึ่งตารางในส่วนที่หนึ่งก็คือจะเป็นตารางในส่วนของสาเหตุนะครับของปัญหาแล้วก็ผลกระทบ ทีนี้ในส่วนของตารางสาเหตุของปัญหาจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คืองานลดนะครับ คือพอมีเหตุของปัญหาแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของงานลด ซึ่งก็จะเป็นงานลดตามสัญญา สอง จะเป็นงานเพิ่มตามสัญญา สาม จะเป็นงานที่อยู่นอกเหนือจากสัญญา หรืองานเพิ่มนอกจากสัญญา งานเพิ่มในสัญญาไม่มีนะครับ เนื่องจากมันเป็นงานเพิ่มที่อยู่นอกเหนือจากสัญญาแล้วก็สี่ก็คืองานตามข้อตกลงอื่นๆ หรือตามข้อตกลงพิเศษอื่นๆนะครับ เมื่อเราแบ่งในส่วนของงานออกเป็นสี่ประเภทแล้ว ต่อไปเราก็จะมาระบุหรือกรอกสาเหตุของงาน และก็จะต้องกรอกแนวทางการแก้ไขงานควบคู่กันไปด้วย ตารางในส่วนที่สองหรือตารางผลกระทบ ก็จะมี เมื่อมี สาเหตุหรือเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ งานที่มันมีการเปลี่ยนแปลงย่อมมีผลกระทบกับแบบ ซึ่งก็จะต้องระบุว่าแบบที่ได้รับผลกระทบเป็นแบบหน้าไหน หมายเลขของแบบหมายเลขอะไร พอรายการของงานและแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงตัวบัญชีปริมาณงานหรือ บี โอ คิว ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวกิจกรรมที่จะต้องดำเนินการจะได้รับผลกระทบ แล้วก็จะมีผลกระทบกับตัวปริมาณงานในแต่ละกิจกรรมนั้น เมื่อทราบว่ากิจกรรมไหนที่ได้รับผลกระทบและปริมาณงานได้รับผลกระทบเป็นปริมาณเท่าไหร่มูลค่างานในแต่ละกิจกรรมนั้นก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะ ใส่หมายเหตุไว้สักนิดหนึ่ง ทีนี้มาดูตารางในส่วนที่หนึ่งนะครับ ตาราง สาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหา เริ่มแรกก็มาดูในส่วนของงานก่อนว่างานที่ได้รับผลกระทบคืออะไร สาเหตุและแนวทางการแก้ไข เป็นอย่างไร แล้วค่อยมาดูในส่วนที่สองนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแบบ เรื่องของตัว กิจกรรม ปริมาณงาน แล้วก็มูลค่างานได้รับผลกระทบอย่างไร ตอนนี้พี่เบนก็กำลังเซตในเรื่องของเทมเพลตนะครับ ที่เป็นตาราง การปรับแก้สัญญา หรือตารางการแก้ไขสัญญา น้องๆก็จะสามารถนำ ในส่วนของตัวตารางเทมเพลตที่ พี่เบน มีประสบการณ์ในส่วนของการแก้ไขสัญญาไปปรับใช้ ให้เหมาะสมกับโครงการของน้องๆ โครงการของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ในส่วนของปัญหาที่หนึ่งนะครับ เป็นปัญหาที่พี่เบนยกตัวอย่างต่อเนื่องจากการจัดทำแผนการทำงานในส่วนของบ้าน เดี่ยวหนึ่งชั้นนะครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว ก็จะเกิดปัญหาในส่วนของตัว เรื่องของเสาเข็มนะครับ เพราะว่าเสาเข็มเมื่อตอกไปแล้วมัน ไม่สามารถที่จะตอกได้ตามข้อกำหนด แล้วก็ไม่สามารถที่จะรับแรงได้ตามข้อกำหนดนะครับ ไม่ใช่ทุกต้นนะครับ เป็นบางต้น เพราะฉะนั้นก็จะมีการ มีปัญหาเรื่องของตัวเสาเข็ม แล้วก็ขนาดรวมถึงความยาวของเสาเข็มนะครับ ซึ่งสาเหตุก็คือเสาเข็มรับแรงไม่ได้ตาม สัญญาหรือแบบกำหนด แนวทางการแก้ไขก็จะต้องมีการเปลี่ยนขนาดแล้วก็ความยาวเสาเข็ม ให้สามารถรับแรงได้ตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในแบบ หรือที่ทางผู้ออกแบบได้ออกแบบ กำลังรับน้ำหนักนะครับ หรือว่ากำลังที่เสาเข็มจะต้องรับน้ำหนักได้ ทีนี้ก็มาดูในส่วนที่สองนะครับ เราก็มาดูในแบบว่าเมื่อมีการ เปลี่ยนแปลงเสาเข็มในส่วนของงานลดอ่ะเราจะต้องมีการลดเสาเข็มในแบบแผ่นที่เท่าไหร่จำนวนที่เท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ พี่เบนก็สมมุตินะครับว่าแบบเสาเข็มอยู่ที่หน้าสิบ แบบเสาเข็มอยู่ที่หน้าสิบถึงหน้ายี่สิบ เราก็มาพิจารณาในส่วนของบัญชีปริมาณงานและราคาหรือ บี โอ คิว นะครับว่า บี โอ คิว มันอยู่ที่ ข้อที่เท่าไหร่ ในที่นี้พี่เบนก็ สมมติว่าอยู่ในข้อที่ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก ต่อไปก็จะมาดูมูลค่างานที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งมูลค่างานที่ได้รับผลกระทบก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือมูลค่างานลดแล้วก็มูลค่างานเพิ่มนะครับ ว่าเมื่อมีในส่วนของงานลดตามสัญญาแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการเพิ่มนะครับตัวเสาเข็มนะครับ ที่เราจะต้องมีการเพิ่มขนาดแล้วก็เพิ่มความยาว ถ้าเป็น section เดียวกันกับในส่วนของตัวแบบเนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นงานเพิ่มนะครับตามสัญญาได้นะครับเราก็ค่อยมาคิดความยาวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงกัน เพราะฉะนั้นก็เอาส่วนของเสาเข็มนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความยาวเสาเข็มมาใส่อยู่ในส่วนของงานเพิ่มตามสัญญาได้ เราก็จะมาดูในส่วนของตัวจำนวนนะครับของงานลดนะครับว่าเสาเข็มเราจะต้องเปลี่ยนนะครับหรือตัดออกทั้งสิ้นสิบสองต้น ราคาต้นละ หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งหมดก็เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็ให้ดูทั้งในส่วนของตัวปริมาณงานแล้วก็ราคาที่มีผลกับงานเพิ่มแล้วก็งานลดนะครับ ในที่นี้เราจะเพิ่มเสาเข็มขึ้นมาทั้งหมด แปด ต้น ลำดับถัดไปนะครับ งานถัดไปก็คืองานที่อยู่นอกเหนือจากสัญญาหรืองานเพิ่มนอกสัญญา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เสาเข็มนะครับ ขนาดของเสาเข็มแล้วก็ความยาวของเสาเข็ม สาเหตุก็คือเข็มมันรับแรงไม่ได้ตามรูปแบบนะครับ ตามแบบกำหนดก็จะต้องมีการเพิ่มความยาวของเสาเข็มจาก สิบ เมตร เป็น สิบสอง เมตร ก็จะเพิ่มทั้งหมดนะครับ แปด ต้นนะครับ คิดเป็นเงิน เก้าหมื่นหกพัน บาท งานเพิ่มที่เป็นไปตามสัญญาเดิมเราก็ต้องใช้ unit rate เดิมนะครับ เอามาคูณ ส่วนในส่วนของตัว งานเพิ่มในข้อสามที่เป็นงานเพิ่มใหม่ เราก็สามารถที่จะเช็คราคาใหม่ในตลาด หรือว่าทำการต่อรองหรือตกลงกับทาง ผู้ว่าจ้างใหม่ได้นะครับ เพราะว่าถือเป็นงานใหม่จะต้องตกลงราคากันใหม่ ในส่วนของเสาเข็มนะครับ ที่เป็นงานที่อยู่นอกเหนือจากสัญญาก็จะมีราคาแพงขึ้น เพราะว่าขนาดและความยาวมากขึ้นนะครับ ก็สี่ต้น ต้นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน รวมกันเป็นเงิน หกหมื่น บาท ก็จะใส่ไว้ในส่วนของตัวงานเพิ่มนะครับ แยกไว้ให้ชัดเจนระหว่างงานลดแล้วก็งานเพิ่ม ทีนี้ในงานทุกงานมันจะมีงานตามข้อตกลงอื่นๆ หรือข้อตกลงพิเศษกับเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราทำงานแล้วมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายพิเศษเนื่องจากระยะเวลามันก็นานขึ้น มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการที่จะต้องมาแก้ไขหรือปรับแบบในการทำงาน ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะตกลงกับเจ้าของงานได้ ซึ่งในที่นี้ก็จะขอยกตัวอย่างนะครับว่าเราสามารถที่จะขอ ตกลงนะครับในส่วนของค่าขนส่งเสาเข็ม นะครับ เพราะว่ามันมีค่ามันมีปัญหาก็คือค่าขนส่ง เสาเข็มที่เพิ่มขึ้นนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือขอเพิ่มราคาค่าขนส่งจากทางเจ้าของบ้าน หรือจะเป็นข้อตกลงอื่นๆนะครับ ที่จะตกลง อะไรที่เป็นพิเศษกันก็เอามาใส่ในข้อนี้ ในส่วนของงานเสาเข็มเราก็คิดเป็นงานล่ำซ้ำนะครับ หรือว่างานเหมารวม ก็ค่าขนส่งก็ครั้งละ หนึ่งหมื่น เมื่อเราได้ กรอกในตารางทั้งสองส่วนก็คือตารางในส่วนของ สาเหตุและแนวทางแก้ไขรวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับแบบปริมาณงาน ราคาของงานแล้ว เราก็จะมาดูในส่วนที่สามนะครับ ซึ่งเป็นส่วนของการสรุป หรือ balancing นะครับ จริงๆตารางเนี่ยพี่เบนก็เรียกว่าตาราง balancing หรือต้องทำการ balancing บี โอ คิว นะครับ ในส่วนของตาราง balancing บี โอ คิว นะครับ เราก็จะมีการรวมตัวเลขของงานลดนะครับ เพราะว่าโดยหลักการแล้วเราจะต้องรู้ก่อนว่า ตัดงานอะไรออกไป จะได้รู้ว่ามีเงินที่พอ งานลดตัดออกไปแล้วจากสัญญาแล้วมันเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ ในที่นี้ก็จะเหลือเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จะมารวมในส่วนของงานเพิ่มว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องรวมในส่วนของงานลดก่อนเพื่อที่จะรู้ว่า งบประมาณหลังจากที่ลดปริมาณไปแล้วมีเงินเหลือเมื่อเปรียบเทียบจากสัญญาเท่าไหร่ ในที่นี้ก็จะเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มาดูงานเพิ่ม จะต้องใช้เงินเพิ่มอีก หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท จากนั้นก็จะทำการ balance นะครับ ดูว่าจะต้องหาเงินมาเพิ่มในโครงการเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเห็นว่า จะต้องหาเงินมาเพิ่มอีก สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็จะสรุปนะครับเป็นสถานะในเรื่องของตัว ราคา ที่จะต้องเพิ่มขึ้นหรืองบประมาณที่จะต้องเพิ่มขึ้นในโครงการว่าจะต้องเพิ่มขึ้น สี่หมื่นหกพัน บาท เนี่ยครับก็จะเห็น ภาพรวมนะครับของ ตารางการแก้ไขสัญญานะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหลักๆสองส่วนก็คือส่วนของสาเหตุและแนวทางการแก้ไข แล้วส่วนของผลกระทบในส่วนของตัว แบบปริมาณงานราคา แล้วสุดท้ายก็จะมาสรุป balancing นะครับว่าในส่วนของตัวแบบจะต้องมีการแก้ไขกี่แผ่น บี โอ คิว จะต้องมีการแก้ไขกี่ไอเทมนะครับ แล้วก็จำนวนเงินนะครับจะต้องหามาเพิ่มหรือเหลือในโครงการเท่าไหร่ ก็จะเป็นตัวอย่างในส่วนของตารางการแก้ไขสัญญาตามประสบการณ์ของพี่ช่างเบ็นนะครับ
ลองเอาไปใช้ดูนะครับ โดยสรุปแล้วงานก่อสร้างเมื่อทำการเซ็นสัญญาแล้ว มักจะมีปัญหาในการก่อสร้าง เราก็จะต้องมีการแก้ไขสัญญานะครับ หรือมีการตกลงระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้าง เพื่อที่จะแก้ไขสัญญาให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ